สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ้ยก็พาเพื่อนๆทำเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ สำหรับในคลิปปุ้ยจะมีวิธีการทำเค้กไข่ญี่ปุ่น แล้วก็การตีครีม และที่สำคัญเลยคือการประกอบตัวเค้กนั่นเอง บอกเลยนะคะ การทำเค้กไม่ยากอย่างที่ทุกคนคิดค่ะ แล้วก็หลังจากดูคลิปแล้ว อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้กับครัวสามหมีด้วยนะคะ ปุ้ยจะพาเพื่อนๆทำเค้กไข่ญี่ปุ่นก่อนนะคะ ในถ้วยเป็นน้ำมันพืชนะคะ เราก็เพิ่มแป้งข้าวโพด แล้วก็ตามด้วยแป้งเค้กลงไปในถ้วยค่ะ หลังจากเพิ่มส่วนผสมตัวนี้แล้ว ให้เราคนเขาให้เข้ากันก่อนค่ะ ผสมเข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยไข่แดง เราก็ตามด้วยนมสด ใส่เสร็จแล้วคนให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆคนเข้ากันเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อขนมประมาณนี้ค่ะ เขาจะมีความไหลๆประมาณนี้เลย เดี๋ยวปุ้ยจะพักส่วนผสมตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ ส่วนผสมในเค้กไข่ญี่ปุ่นต่อไปก็คือไข่ขาว ใส่ไข่ขาวลงในโถนะคะ แล้วก็ตามด้วยครีมออฟทาท่า แล้วก็น้ำตาลทรายปั่นละเอียดค่ะ ขั้นแรกค่ะ ก่อนที่เราจะตีไข่ขาว จะต้องผสมน้ำตาลแล้วก็ครีมออฟทาท่าให้แตกตัวกับไข่ขาวให้เข้ากันดีก่อน ปุ้ยจะใช้วิธีการสะบัดตะกร้อด้วยความเร็วสูงนะคะ สะบัดตะกร้อไป 2-3 ทีค่ะ แล้วปุ้ยก็จะใช้ไม้พายเช็คตัวขนมเขาอีกทีนึง ลองคนๆเช็คดูค่ะ ว่าเขายังเหลือเศษน้ำตาลหรือว่าครีมออฟทาท่าอยู่หรือเปล่า ถ้าเหลือก็ให้เพื่อนๆตีให้แตกเลยนะคะ หลังจากที่เราเช็คส่วนผสมสักครู่แล้วก็มั่นใจแล้วค่ะว่าไม่มีเศษอะไรเหลืออยู่ หลังจากนี้ปุ้ยก็จะใช้ความเร็วกลางในการตีไข่ขาว สำหรับตรงนี้ปุ้ยไม่ได้จับเวลานะคะ เพราะว่าเราจะต้องฝึกดูไข่ขาว จากที่เขาเป็นฟองหยาบค่ะ เขาก็จะค่อยๆเป็นฟองละเอียดมากขึ้น เราตีไปได้สักประมาณครึ่งทางกว่าค่ะ ก็จะปาดโถสักหนึ่งรอบ พอปาดเสร็จแล้วปุ้ยก็จะปั่นต่อไปเรื่อยๆจนได้ยอดไข่ขาวที่ต้องการ เดี๋ยววันนี้ปุ้ยจะบอกวิธีการดูยอดไข่ขาวด้วยค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ ปุ้ยตีโอเคแล้ว เช็คไข่ขาวว่าได้ที่เราหรือยัง ให้เราดูที่ยอดไข่ขาวค่ะ การที่เราดึงออกมาแล้วก็เกิดยอดไข่ขาวขึ้นมา เขาเรียกว่าเช็คยอดไข่ขาวนะคะ ยอดที่เราต้องการก็คือมีความงุ้มเหมือนปากนกค่ะ ตัวไข่ขาวเขาก็จะมีฟองที่ละเอียดเนียนค่ะ แล้วก็ตัวเขาก็จะมีความเงาด้วย หลังจากที่เราตีไข่ขาวได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมเขาแบ่งมา ประมาณเท่าในคลิปนะคะ เอามาใส่ในส่วนผสมที่เราตีค้างเอาไว้ค่ะ วิธีการคนนี้คือการตะล่อม คนด้วยความเบามือนะคะ อย่ารุนแรงกับเขา เดี๋ยวฟองไข่ขาวเขาจะยุบซะก่อน หลังจากคนเสร็จนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เนื้อขนมประมาณนี้นะคะ แบ่ง1ใน3ส่วนใส่ลงไปในไข่ขาวที่เราตีเอาไว้ เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือตะล่อมเขา ทำไปเรื่อยๆค่ะ ให้ส่วนผสมเขาเข้ากัน หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันรอบแรกแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นรอบที่2 เราจะเทส่วนผสมตัวนี้ลงไปทั้งหมดเลย หลังจากใส่ลงไปเสร็จแล้วค่ะ เราก็ตะล่อมเขาเหมือนเดิม หลังจากที่เพื่อนๆผสมเนื้อขนมให้เข้ากันแล้วค่ะ เพื่อนๆก็จะได้เนื้อขนมแบบในคลิปนะคะ เขาจะมีความเป็นฟองไม่เหลวเป็นน้ำนะ ต่อจากนี้เดี๋ยวปุ้ยจะใช้ไม้พายกวาดรอบโถเขาอีกรอบนึงค่ะ เขาจะมีเนื้อ batter ที่ติดขอบโถ ซึ่งเราจะต้องผสมตัวนี้ให้เข้ากันด้วย กวาดให้รอบโถเลยค่ะ ตอนนี้ในคลิปนะคะ ปุ้ยก็พาเพื่อนๆผสมเนื้อของเค้กไข่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ปุ้ยก็จะพาเพื่อนๆเอาขนมไปอบกัน ปุ้ยจะพาเพื่อนๆเตรียมพิมพ์นะคะ พิมพ์ที่ปุ้ยใช้เป็นพิมพ์แบบถอดก้นได้ เราก็รองด้วยฟอยล์ ที่รองด้วยฟอยล์เพราะว่าวันนี้ปุ้ยจะพาเพื่อนๆอบแบบรองน้ำกันค่ะ เทเนื้อขนมเค้กไข่ญี่ปุ่นของเราลงพิมพ์ไปได้เลยค่ะ สำหรับเนื้อเค้กไข่ญี่ปุ่นที่เราผสมไว้แล้วนะคะ เราจะต้องเข้าอบทันที ไม่สามารถรอได้นะคะ ขอพิมพ์สัก 2-3 ทีค่ะ วอร์มเตาที่ 180 องศานะคะ เข้าอบจริงที่ 150 องศา ไฟล่างบนค่ะ วางตะแกรงอบขนมไว้ชั้นล่างสุด อบ 45 นาทีค่ะ สำหรับน้ำที่ใช้ในเตานะคะ จะใช้น้ำ 250 กรัม ต้มให้เดือด ใส่ลงไปในถาด 9x9 ค่ะ ครบ 45 นาทีแล้วเอาถาดรองน้ำออกค่ะ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปในเตาเหมือนเดิม ใช้ไฟล่างอย่างเดียวอบต่ออีกประมาณ 5 นาทีค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ เค้กไข่ญี่ปุ่นของเราก็จะใช้เวลาอบอยู่ที่ 50 นาที หลังจากที่เอาออกจากเตาร้อนๆแล้วให้เราคว่ำหน้าเขาเอาไว้ค่ะ แล้วก็พักเขาเอาไว้จนกว่าเขาจะเย็นตัวค่ะ สูตรเค้กไข่ที่ให้เอาไว้ในคลิปนะคะ จะเป็นสูตรเค้กไข่สำหรับ 2 ปอนด์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการทำ1ปอนด์ก็ให้หาร 2 นะคะ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวปุ้ยจะใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปเพิ่มเติมนะคะสำหรับใครที่ฟังไม่ทันหรือว่าจดไม่ทันค่ะ ตอนนี้ปุ้ยก็ได้เค้กไข่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะแบ่งเขาเป็น2ส่วนค่ะทำเป็น2 layer นะคะ เดี๋ยวจะพักตัวเค้กเอาไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตีวิปครีมกัน เพิ่มวิปปิ้งครีมลงไปในโถค่ะ ก็วิปปิ้งครีมของปุ้ยจะเป็น dairy นะคะ เป็นนมสด ก่อนตีวิปปิ้งครีมนะคะ ปุ้ยก็จะเพิ่มน้ำตาลทรายปั่นละเอียดลงไปค่ะ ใช้ความเร็วสูงสุดในการตีวิปปิ้งครีมนะคะ ตีให้พอเป็นครีมก็พอแล้วค่ะ ตีได้ที่แล้วค่ะ ก็เพิ่มนมข้นหวานตามลงไปค่ะ หลังจากเพิ่มนมข้นหวานลงไปแล้วค่ะ ก็ผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วต่ำ เอาแค่พอเข้ากันก็พอนะคะ ตีครีมเสร็จแล้วก็เอาครีมใส่ถุงบีบเอาไว้ แล้วก็แช่เย็นรอไว้ก่อนค่ะ กลับมาตัวเค้กที่เราสไลด์ทิ้งเอาไว้นะคะ อันนี้ปุ้ยก็จะทาน้ำเชื่อมพรมเค้ก ถ้าเราจะเก็บเค้กเอาไว้มากกว่า 2 วันนะคะ ให้เราพรมให้ทั่วเลยค่ะ เพราะว่าตัวเค้กเขาจะได้ไม่แห้ง ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ ปุ้ยก็จะวางตัวเนื้อเค้กเอาไว้ที่แป้นหมุนสำหรับตกแต่งเค้กนะคะ แล้วก็บีบวิปปิ้งครีมลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ที่ปาดเค้กค่ะ ปาดเขาให้เรียบ ปาดเรียบๆแบบง่ายๆก็พอนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มสตรอเบอรี่ลงไปค่ะ สตรอเบอรี่ของปุ้ยก็จัดการล้างแล้วก็เอาขั้วออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียงสตรอเบอรี่ลงไปค่ะ ถ้าเราเรียงแบบในคลิปนะ เวลาเราตัดออกมาสตรอเบอรี่เขาจะได้รูปสวยค่ะ เสร็จแล้วก็บีบวิปครีมลงไปค่ะ หลังจากที่เราปาดเรียบเสร็จแล้วถ้าเขาไม่พอค่ะ เราสามารถบีบเพิ่มแล้วก็ปาดต่อได้เลย เวลาเราประกอบเค้กนี่ไม่ต้องคิดมากนะคะ อยากจะใส่ก็ใส่ อยากจะปาดก็ปาดค่ะ เพื่อนๆจะได้มีความสุขกับการทำขนมนะ หลังจากนั้นเราก็จะวางเค้กอีก1ชั้นค่ะ หลังจากวางเสร็จแล้วเราก็พรมน้ำเชื่อมให้รอบๆเลยค่ะ บีบไปปาดไปค่ะ ไม่ต้องสนใจว่าเขาจะหนาหรือจะบาง แต่ว่าถ้าเราทำบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชินมือเองค่ะ สำหรับการปาดครั้งแรกนะคะ ปุ้ยก็จะปาดเอาทรงเขาอย่างเดียวค่ะ แล้วหลังจากนี้ปุ้ยก็จะเอาเขาไปเข้าตู้เย็นก่อน ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีวิธีการย้ายเค้กลงจานด้วยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ปุ้ยก็ใช้ที่ปาดเค้กแล้วก็มีด1อันค่ะ ใครจะใช้มีดทั้ง2อันเลยก็ได้นะคะ เราจะเสียบเขาเข้าไปใต้ฐานเค้กให้เป็นรูปกากบาท หลังจากนั้นเราก็จะยกเค้กเขาขึ้นค่ะ แล้วก็วางไว้ในจาน เห็นไหมคะวิธีนี้ไม่ยากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการย้ายเค้กเพื่อนๆสามารถทำเองได้สบายมาก สำหรับเค้กก้อนนี้ปุ้ยขอเขาไปแช่เย็นสัก2ชั่วโมง แช่เย็นเพื่อให้ตัวเค้กเขาเซ็ตตัวนะคะ หลังจากนั้นปุ้ยก็จะเอาเขามาปาดเรียบค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นตัวปาดเค้กหรือว่าจะเป็นไพ่สำหรับปาดหน้าเค้กก็ได้เหมือนกันค่ะ ปุ้ยก็จะปาดเขาค่ะ ให้ตัวเค้กเขาเรียบ ตรงนี้ก็ต้องอาศัยฝีมือความชำนาญกันเล็กน้อยแล้วค่ะ ส่วนขอบที่เลอะตรงจานนะคะ เราก็ใช้กระดาษเช็ดชู่ปาดเขาออกค่ะ ตามจริงแล้วตัวเค้กตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ ปุ้ยก็จะใช้หัวบีบทำลวดลายจากวิปปิ้งครีมให้เพื่อนๆดูค่ะ ส่วนมากเค้กที่ทำจากวิปครีมนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยบีบอะไรที่ไปทำให้เป็นลวดลายที่คมชัดอะค่ะ เพราะว่าตัวครีมเขามีความนิ่มแล้วก็ละลายง่ายมากๆ หน้าเค้กปุ้ยตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สดแล้วก็เม็ดมุกน้ำตาลค่ะ แล้วก็ทาผลไม้ด้วยเกล็ดนะคะ เคลือบให้เขาเงาๆ แล้วก็มีความสดไปได้ถึง 2-3 วันเลยค่ะ ทำเค้กสตรอเบอรี่เสร็จแล้วอย่าลืมเอาเขาไปแช่เย็นก่อนที่จะตัดนะคะ สำหรับเค้กก้อนนี้นะคะ ปุ้ยก็เอาเขาไปแช่เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยเอามาตัดให้เพื่อนๆดูเนื้อด้านในกัน เนื้อเนียนนุ่มละเอียดแล้วก็ครีมเย็นๆ ตัดยั่วเพื่อนๆไปเลยค่ะ ลองดูเนื้อเค้กใกล้ๆกันค่ะว่าเขามีความนุ่มมากจริงๆ แล้วก็ตัวครีมนะคะ ทั้งเย็นทั้งนุ่ม มีสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆมาตัดรสชาติกันค่ะ ทั้งหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆ อร่อยมากๆ ตัวเนื้อเค้กนุ่มมากจริงๆนะคะ นุ่มถึงขั้นละลายในปากกันเลยค่ะ หลังจากดูคลิปไว้แล้วนี่ อย่าลืมไปทำตามทำกินกันนะคะ ยิ่งถ้าเกิดใครฝึกมือดีๆนะคะ สามารถทำขายได้เลย เหมือนเดิมนะคะ ทำกินทำขายปุ้ยสนับสนุนทุกทางเลยค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆของปุ้ยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ